สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะพฤหัสแก่ๆบ่ายกึ่มๆนะครับผมก็เรามาเปิดแพ็คกันเหมือนเดิมนะครับ
ตีน
Division Rival วันนี้เรามีพัฒนาการขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับ เราขยับจาก D2 ขึ้นมา D1 เป็นที่เรียบร้อย ก็ ถือว่าน่าจะได้รางวัลดีขึ้นอีกนิดหน่อยนะ ผมคิดว่าโอเค แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดแพ็คกันเหมือนเดิม แล้วก็ทีเด็ดอยู่ที่ Max SBC Hero Max 88 นะครับ ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วไปเดี๋ยวเราไปรับรางวัลแล้วเปิดเลยดีกว่าอย่าไม่เสียเวลาเว้ยวันนี้เว้ย วันนี้เราผมขออนุญาตปิดจอขวาก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ลุ้นพร้อมๆกับทุกคนนะครับผม โอเคครับ อันนี้เราได้ 75บวก50 แล้วก็ 75บวก40 แล้วก็ Team of the Week อะไรวะทำไมกูรู้สึกว่าแพ็คมันกากกว่าเดิมวะ หรือกูคิดไปเองวะ ตังกูได้เท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวนะครับ 60,000 โอเค ทุกคน เอาไปเปิดเลย อันแรก Player Pick ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นมาบังเหมือนเดิมแล้วทุกคน โอเค มี 2 อันนะครับ เดี๋ยวเราเปิดกัน ผมว่าขวาร้ายซ้ายดี ผมเปิดซ้ายก่อน โอเคครับ นี่ตัวที่ผมอยากได้ นันเน น้องเนนะครับ ที่อยากได้ ใบแรกนะครับ กดแล้วนะครับ 3 2 1 ฮึบ กดไปแล้วนะครับ ใบแรก มาครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ค่อยๆค่อยๆดึงนะครับ
User joined your channel.
มีสีเปล่า อันแรกขอสีก่อน
สีอะไร
สี สีทอง
อ่า
โอ้ย
89 90 91
ตรงกลางผมอย่างงี้นะ ถ้า89นะ โอเดกาด89 88 85 โอเดกาดตรงกลางแน่นอน เดี๋ยวเอาขวาก่อนแล้วกันนะครับทุกคน 85 นี่ใครวะผู้หญิง วูดแล้วก็ หูอย่างงี้เนี่ย โอเดกาดแน่นอน โอเคครับ เรามาลุ้นตัวซ้าย 88 มีใครเก่งปะวะ 88 นะครับทุกคนไป ค่อยๆแย้มดูนะครับ 88 ผู้หญิงเหรอ ผู้ชาย ผู้หญิง เลเตน ผมจำได้ นั่นไง เลเตนเชลซีผู้หญิงนะครับ โอเค
ฮ่าฮ่า
ก็ถือว่ายังดี เอาตัวมาทำ SBC นะครับผม โอเดกาด มาครับตัวที่2 ตัวสุดท้ายของ Player Pick นะครับ ไป 3 2 1 ครับ ขอสีได้ป่ะ ผมเปิดมาด้วย เป็นเดือนละ ผมไม่เคยได้สีเลย เอาจริง ผมขอสีสักใบหนึ่งให้ผมได้ลุ้นหน่อยได้ไหม สี เฮ้ยเหี้ยเอ้ย กูเหนื่อย 8อะไรมั่งวะเนี่ย 85 2 ตัว
87
86 โอ้โห เอ้ย 87 85 86 87 เหี้ยใครวะเนี่ย เริ่มจากซ้ายก่อนแล้วกันนะ เริ่มจากซ้ายก่อนนะครับ ดูตำแหน่งก่อนนะ เทรนต์ปะ นี่ไงอเล็กซานเดอร์อาร์โนนี่ไงกูว่าแล้ว ตัวที่สองนะครับ เฮ้ย85มันอยู่ซ้ายหรือกลางวะ
กลาง
โอเค ดูตัวกลางก่อน SC 85ผู้หญิง นั่นไง ดาลี่นะครับ ยาสีฟัน โอเค ตัวสุดท้าย87มีใครเก่งๆวะ
มีซอน
เฮ้ยแต่ซอนไม่ผมทองอะดิ
อ่าฮะเรียบร้อย
ใครอะ ผู้หญิงเหรอ อุ๊ย แฟรงกี้
เฮ้ย
แฟรงกี้เดอะกึม
เดชอง
อาจารย์เอ๋ ถือว่ามีราคาป่าวะแฟรงกี้
เฮ้ยหลักหมื่นเร็วนะ30,000 40,000เนาะ
โอเคครับ เอาแฟรงกี้มาครับ ถือว่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่อาจจะมีโอกาสได้ใช้นะครับ เฮ้ย มันขายได้ด้วยเนี่ย โอเค
เอยอง
เดี๋ยวเอาของมันก่อน เดี๋ยวครับ เก็บไป เดี๋ยวครับ เราไปต่อกันที่แพ็คนะครับ
ตัวละ50,000
50,000เลยเหรอ
ใช่
ไอ้เหี้ย
ตัวฮิตอยู่ตัวฮิตอยู่เดยองอะ
เหี้ยตัว meta นะครับ ทุกคน 50,000เดี๋ยวผมไปขายแดกนะครับ โอเคครับ มาต่อกันที่แพ็คมันจะมีนี้กาก อันนี้ที่เด็ดนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะไล่จาก mega ก่อนแล้วกันนะครับทุกคน ไปครับ อันนี้ walk ไหมถ้า walk ค่อยบัง ไม่ walk นะครับ ข้ามไป เฮ้ย ถือว่าได้เงินมาเพิ่มอีก 50,000 ก็โอเคนะครับ โอ้โห โอเคครับ ที่เหลือก็ขายทิ้งให้หมดนะครับ ไปกันต่อ ไปครับ เดี๋ยวเริ่มจาก Team of the Week ก่อนนะครับ ไปครับ walk out หรือเปล่าลุ้นก่อน ถ้า walk ก็ผมถึงจะปิด โอเค ไม่ walk ก็ข้ามไป กวาดิโอได้ไหม ใครวะหน้า ไอ้หนุ่มที่ไหนน่ะ ไอ้หนุ่มทรงสุรินทร์หลงรักยุพินบ้านดอนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากแพ็คขายไม่ได้ก่อน เปิดเลยไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวปิดก่อนแล้วกันปึ๊บ
อุ้ยคูณ50
ปึ๊บ กดข้าม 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 กดข้ามแล้ว น่าจะซ้ำเยอะนะ ผมว่า โอเคครับ เดี๋ยวเราเริ่มก่อน เดี๋ยวเราไปที่หน้าซ้ายสุดก่อนนะ ปึ๊บ หน้าซ้ายสุดยังวะ ผมกดแล้วเนี่ย ลองดูก่อน มีซ้ำกี่ใบ 17 ใบนะครับ ไอเทมใหม่13 13 ใบ มีสีไหมนะครับ ลุ้นก่อน สี โอ้โห เหนื่อยว่ะ เราลุ้นที่อันดับแรกเราลุ้นเลข9ก่อนนะครับมีเปล่า87ว่ะสูงสุด87 2ตัว86 85 84ใครวะเนี่ยผู้ชายปะ ไอตัวกลางไอตัวนี้น่าจะกุนโดกัน เฮ้ยเดี๋ยวนะ เบสไม่ดีละ
ซา ลิบาเปล่า
ไม่ใช่ผมมันคุ้นๆ เฮ้ย
หึ
ดีแคไลท์
เออหน้าขาว
กูว่าน่าจะดีแคไลท์
ใช่ใช่หน้าขาว
เว้ย ตัวซ้ายกุนโดกันเหรอ หรือเปล่าครับทุกคน ชัดเลย อ๋อบูโน่โอ้โห โอเคครับก็เหมือนเดิมเหมือนทุกสัปดาห์นะครับ
ก็ หลังเกลือ
ก็ขี้มันก็เหม็นกึ่มอย่างนี้นะครับ เซ็งนะครับ ไส้ในมีอะไรไหม ไม่มีพวกเมนดงเมนดี้เตโออะไรให้หน่อยเหรอไม่มีเลยเหรอ
เดมเบเล่มีไหม
โอ้โหมูลกึ่มอย่างนี้ fucking hell นะครับทุกคน โอ้โหสารยำตำบอลไปครับเก็บ แพ็คสุดท้ายนะครับสำหรับ75บวก ขายได้นะครับแพ็คนี้ก็
ขอละลั่น
ผมขอร้องอ่ะผมขอลั่นๆแล้วกันนะทุกคน ก็เห็นสภาพผมมาทุกอาทิตย์นะครับ ทุกคนก็เห็นสภาพผมทุกอาทิตย์ว่ามันสารยำตำบอลขนาดไหนนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเคครับผมเปิดก่อนเดี๋ยวนะ ฮึบ เอาจมูกเปิดนะครับ โบ๊ะเปิดยังวะ เปิดยังวะเนี่ย โบ๊ะ เฮ้ยมึงเปิดยังเนี่ย เอายังไม่เปิด เอาไม่เปิดอ่ะ โอเค3 2 1ไปครับ เอ้าอุ้ยเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ได้กลิ่นไหม
กินเหมือนขี้ เฮียกินเหม็นมาเลยเย้ย โอ้ยเราไปที่หน้าแรกก่อนนะครับทุกคนหน้าแรกหน้าแรกหน้าแรก อันดับแรกเรามาดูก่อนว่ามีซ้ำทั้งหมดกี่ตัวนะครับเนมานะครับขอร้องนะเนมา40 item 19ซ้ำ ขอสีก่อนนะอันดับแรกสีฟ้าฟ้าเขียวเขียวขายได้นะครับ เขียวเขียวฟ้าฟ้า ไม่มีเลยโอ้ ครับ มี9ไหม อย่าอ๋อ84อย่าบอกนะว่าสูงสุด84อ่ะ โอ้โหทุกคน
กลิ่นอะไรวะ
กลิ่นอะไรอ่ะ
อีกหน้าปะเนี่ย
น่าจะถูกแล้วโอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห84
เฮ้ยกลิ่นอะไรวะ
โอ้โห Division อะไรว้าว ว้า ไอ้เหี้ย84ล้วน
โอ้
เฮ้ย
ยเต็มกราฟหรอก
โอ้โหเต็มกึ่มเลย โอ้ ย ที่เหลือขี้ล้วนๆไปครับขายแม่งเลยครับไม่สนใจ
เดี๋ยวแล้ว
มาครับใบสุดท้ายทุกคนผมขอร้อง รอบที่แล้วนะครับผมขอไคเวิร์ดไปมันให้ไคเวิร์ดผมมานะครับรอบนี้แม็ก88ผมไม่ขอเยอะผมขอดีนาตาเล่ฮัมซิก ตูเล่นะครับลามิเลสนะครับทุกคน ไม่ไหวแล้ววะเสี้ยนหนักพูดเยอะไปเปิดฮึบ เปิดแล้วเปิดแล้วกดข้ามก่อน จะได้อะไรวะ อันดับแรกนะครับต้องลุ้นว่าให้มันเกิน85ก่อนเพราะ85ตัวเหม็นเยอะนะครับ โอ้ย โอ้8อะไรครับ อย่าบอกนะ85 86มีเก่งๆไหมวะ86อย่าบอกนะว่าเดอคุยอ่ะกูขอร้องอ่ะมันซ้ำไม่เอาแล้วเฮ้ยแต่ไม่ซ้ำไม่ซ้ำมัน new item 86ใครวะมีเก่งๆอ่ะทุกคน
มี
ใครอ่ะ ผมแบบเป๋ๆ
ใจเย็นนะ
เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เดี๋ยวดู stat ก่อนนะครับตำแหน่ง วิ่ง84แบ็ค แคปเดย์86ปะ แคปเดย์86ไหม แคปเดย์87 ป่ะวะ
แคป เด แคปเด86
เฮ้ยใช่หรอ
เฮ้ยเฮ้ยใช่นะใช่
แคปเดย์ปะเนี่ย
เฮ้ย
ผมดูทรงผมก่อนครับ
ถ้าทรงผม เฮ้ย
ใช่ปะวะ แต่มัน LB อ่ะ
ทรงผม
เฮ้ยเอ้ยดูตรงไหน อ่ะเริ่ม LB นะครับดูที่ยิงก็น่าจะกาก ยิง76เฮ้ยตัว C เฮ้ยแคป อุ้ยแคปเดวิยาแคปเดวิยาถือว่าได้ใช้ป่ะวะเนี่ยเฮ้ย
ไปใช้ได้นะลาลิก้านะ
แคปเดย์นะครับทุกคนอุ้ยตัว300,000อยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรอะ
ไอ้ย่าอาทิตย์นี้ได้ใช้นะทุกคนอย่าลืมไปทำกันนะครับอุ้ย EA เกมดีสุดยอด เจอกันครับทุกคน
ยอด
แคปเดวิยาของแท้